สวัสดีครับท่านผู้ชมผมพิสิษฐ์ รื่นเกษมพบคุยข่าวเล่าเหตุการณ์วันนี้ ประจวบเลื่อนเปิดขนถ่ายสินค้าข้ามแดนผ่านช่องด่านสิงขร3 วันเหตุการณ์เมียนมายึดอำนาจ ทำรัฐประหาร เมื่อ วันนี้วันที่1 กุมภาพันธ์ 2563ขออภัย 2564 จากกรณี เหตุการณ์ในประเทศเมียนมา ที่มีทหารของเมียนมาเขายึดอำนาจการปกครองด้วยเหตุผลคิดว่าการจัดการเลือกตั้งที่ผ่านมาไม่โปร่งใส และได้มีการควบคุมตัวผู้นำรัฐบาลเมียนมาและแกนนำสันติบาตแห่งเพื่อชาติ ประชาธิปไตยของนางองซานซูจีรวมถึงประมุข มนตรีและแกนนำพรรคอื่นๆทำให้ประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านและ มีเขตแนวติดต่อกันจึงต้องเลื่อนการขนส่งสินค้าออกไป ที่บริเวณช่องสิงขรออกไปอีกเป็นเวลา3 วันจากกรณี เดิมจะเปิดกำหนดในวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 ที่จะถึงนี้ จ่าเอก แก้ว คงวงป้องกันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่าจากกรณีเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นในประเทศเมียนมาซึ่ง ได้เริ่มต้นจากช่วงเช้าวันนี้ดังนั้นเพื่อป้องกัน ปัญหาและผลกระทบ กับประเทศไทยโดยเฉพาะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งมีแนวเขตติดต่อกับประเทศเมียนมาทั้ง8อำเภอ และช่องทางด้านสิงขรเป็นจุดผ่อนปลนพิเศษทางการค้าชั่วคราวจึงแต่เดิม ได้เปิดให้ชาวเมียนมาเข้ามาทำการค้าขายระหว่างกันซึ่งบริเวณชายแดนและปิดชั่วคราวลงเพื่อป้องกัน ระบาดของโควิด -19 และระงับการขนถ่ายสินค้า บริเวณที่มี ที่โนแมนแลนด์เอาไว้และกำหนดจะเปิดให้ขนถ่ายสินค้าได้ในวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 ตาม การผ่อนคลายสถานการณ์โควิด -19 ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเมื่อพม่าเกิดเหตุการณ์รัฐประหารเกิดขึ้นจึงต้องเลื่อนการเปิด ให้การขนถ่ายสินค้าออกไปอีกเป็นเวลา3วันเพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น เช่นการหลบหนีเข้าประเทศและการลี้ภัยทางการเมือง หรือเหตุการณ์อื่นๆที่ เกี่ยวกับความมั่นคงอาจจะเกิดขึ้นได้โดยไม่คาดคิดเนื่องจากเส้นทาง ช่องด่านสิงขรระหว่างจังหวัดมะริดเมียนมาและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีเส้นทางที่คมนาคมเจริญสะดวกสบายแล้ว ซึ่งเมื่อครบกำหนด3วัน ก็จะมีการพิจารณาไหมอีกครั้งหนึ่งว่าจะเลื่อนต่อไปอีกหรือไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ประเทศ เมียนมา ว่าจะเกิด มีเปลี่ยนแปลงอย่างไร จ่าเอก แก้ว คงวงป้องกันจังหวัด กล่าว ข่าว เอกภพวงประเสริฐจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นผู้ เขียนข่าวภาพ ผมพิสิทธิ์ รื่นเกษมอ่านให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันได้ชมกันวันนี้ขอลาแค่นี้ก่อนพบกันไหมสวัสดีครับ กับ คุยข่าวเล่าเหตุการณ์